เบื่อกันไหมครับ เวลานั่งดูคอนเทนต์ต่างๆ อย่างฟัง The Ghost หรือว่าฟังเพลงกำลังฟินๆ ก็ดันมาเจอโฆษณาที่เข้ามาขัดจังหวะให้เสียอารมณ์ ผมขอแนะนำนี่เลยครับ YouTube Premium ในราคา 69 บาทต่อเดือน จากปกติราคา 209 บาท ล็อกอินได้ครบทุกอุปกรณ์ด้วย คุณภาพเสียงที่ดีกว่า สามารถปิดจอขณะเล่นได้อีกด้วย สามารถใช้เมลตัวเองได้ต่ออายุเมลเดิมได้ตลอดเวลา แอดมินคอยดูแลตลอดอายุการใช้งานสำหรับคนที่มีอยู่แล้วหรือว่าใช้งานกับที่อื่นอยู่ก็สามารถย้ายมาใช้งานกับพวกเราได้ครับ
สำหรับ
สมัครวันนี้แถมฟรี YouTube Music มูลค่า 129 บาทไปเลยฟรีๆ เพียงแค่สแกน QR Code ใน LINE ที่อยู่บนหน้าจอนี้ และพิเศษสำหรับคนที่มาเจอจากช่อง แมนยู อัปเดตก็ลุ้นรับเงินรางวัล 50,000 บาททุกสิ้นเดือนครับ และสำหรับผู้ชมที่สนใจผมจะทิ้งลิงก์สมัครไว้ใต้คลิปนี้เลยนะครับ รับประกันมาจากช่องแมนยูอัปเดตว่าได้ชัวร์ สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับ ในข่าวประจำวันที่ 6 เมษายน วันนี้มาเริ่มต้นกันที่ข่าวคราวของวิกตอร์ซิมเฮนกองหน้าจากนาโปลีครับ ที่ตอนนี้น่าจะเป็นกองหน้าที่มีโอกาสและก็ข่าวเชื่อมโยงกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมากที่สุดแล้ว หลังข่าวลือที่ผ่านมายืนยันว่านักเตะพร้อมจะย้ายซบทัพผีแดง ถึงแม้ว่าจะไม่ได้เล่นแชมเปี้ยนส์ลีกซีซั่นหน้าก็ตามครับทั้งนี้ครับกับรายงานล่าสุดจากฟลาบิซโอโรมาโนเหยี่ยวข่าวคนดังก็ได้ออกมายืนยันอีกครั้งว่าดาวเตะทีมชาติไนจีเรียอาจจะได้กลายเป็นแข้งแมนยูไนเต็ดคนใหม่ เนื่องจากว่าทางนาโปลีนะต้องการจะปล่อยเขาออกจากสโมสรโดยเร็วที่สุดครับ และถึงแม้ว่าจะมีการตั้งค่าฉีกสัญญาเอาไว้ที่ 63 ล้านปอนด์แต่ก็เชื่อว่าจะสามารถจบดีลได้ในราคาที่ต่ำมากกว่านั้นครับ ตามรายงานเพิ่มเติมครับยังมีการเสริมอีกว่านาโปลีจะไม่ทำผิดพลาดเหมือนในซัมเมอร์ก่อนอีกแล้ว ที่ปล่อยให้การย้ายทีมของวิกตอร์ซิมเฮนลากยาวออกไปจนหมดตลาดของ 5 ลีกใหญ่ และสุดท้ายก็ทำได้แค่ปล่อยยืมไปยังตุรกีกับกาลาตาซาราย พวกเขาเนี่ยต้องการจะหลีกเลี่ยงเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นซ้ำครับโดยที่นาโปลีครับอยากจะให้ดีลนี้จบไวที่สุด และก็อาจจะเป็นต้นตลาดก็คือเดือนมิถุนายนดังนั้นหากว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสามารถติดต่อกับสโมสรในเซเรียอาได้ตั้งแต่เนิ่นๆ และก็เปิดใจหาทางประนีประนอมที่เหมาะสมกับทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องอย่างแท้จริง บางทีนะครับรูเบนอาโมริมอาจจะได้นักเตะคนแรกอย่างวิกตอร์ซิมเฮนเข้ามาเติมเต็มในทีมกับราคาที่ต่ำกว่าที่คาดไว้ 63 ล้านปอนด์และก็นำเขาเข้ามาได้ก่อนปรีซีซั่นจะเริ่มต้นขึ้นด้วยครับนอกเหนือจากนั้นครับฟลาบิซโอโรมาโนยังเสริมต่ออีกว่าอเลฮันโดร กานาโชอาจจะเป็นอีกตัวแปรสำคัญสำหรับดีลนี้ครับสำหรับเรื่องค่าตัวของวิกตอร์ซิมเฮนส่วนเรื่องรายละเอียดส่วนตัวของนักเตะนะอาจจะได้รับค่าเหนื่อยเท่าเดิม แต่ทว่าก็จะมีโบนัสตามผลงานเพิ่มขึ้นนั่นเองครับและกับรายงานของวิกตอร์ซิมเฮนนะครับก็ยังมีเพิ่มเติมจากทางอิลมาติโนเดนาโปลีสื่อท้องถิ่นของนาโปลีครับที่ออกมายืนยันว่าตอนนี้โจวานนี่มาน่าผู้อำนวยการฝ่ายกีฬาของนาโปลีอยู่ในกรุงลอนดอนที่อังกฤษแล้วครับเพื่อหารือกับ2สโมสรก็คือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและก็เชลซีเกี่ยวกับวิกตอร์ซิมเฮนด้วยที่นาโปลีครับพร้อมที่จะเจรจาเกี่ยวกับเรื่องค่าตัวที่เหมาะสมของนักเตะและพวกเขานะก็อยากจะทำให้ดีลนี้จบโดยไวที่สุดด้วยครับ ไปกันที่ข่าวคราวร่วมกับอีกหนึ่งกองหน้าอย่างวิกตอร์ยูเคเรสดาวยิงจากสปอร์ติ้งลิสบอนกันนะครับที่ก็ยังคงตกเป็นข่าวการย้ายทีมสู่ศึกพรีเมียร์ลีกและแน่นอนว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเรายังมีโอกาสคว้านักเตะมาร่วมทีมเช่นกันถึงแม้ว่ากระแสกับเจ้าตัวน่ะจะดูเงียบๆไปแล้วบ้างนะครับทางนี้ตามรายงานล่าสุดของทาง The Atlantic สื่อน้ำดีของอังกฤษได้ออกมาเปิดเผยล่าสุดว่า Sporting Lisbon ยินดีจะลดราคาค่าตัวของวิกตอร์ยูเคเรสจาก 85 ล้านปอนด์ลงมาเหลือประมาณ 59 ล้านปอนด์หรือว่าตกราวๆ 75 ล้านยูโรด้วยกันครับ ด้วยสำหรับดาวยิงรายนี้ครับอาร์เซนอลได้เดินเกมพูดคุยกับทีมดังจากโปรตุเกสเรียบร้อยแต่ทว่าก็ยังไม่รู้เช่นกันว่าฝั่งนั้นความคืบหน้าไปถึงไหนแล้วเช่นกันนะครับอย่างไรก็ตามตอนนี้ The Atlantic นะยืนยันว่าความสนใจต่อกองหน้ารายนี้หลักๆแล้วจะมีแค่อาร์เซนอลกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ดูมีความจริงจังกับตัวของยูเคเรสมากที่สุดแล้วครับ ไปกันที่รายงานจากทางฟุตบอลทรานเฟอร์กับข่าวคราวของเจดอนซันโชกันบ้างนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าเป็นข่าวดีเมื่อจากรายงานมีการระบุว่าทีมหมาป่าวูฟแฮมตันเป็นอีกหนึ่งสโมสรล่าสุดครับที่ยื่นแสดงความสนใจจะซื้อดาวเตะวัย 25 ปีไปร่วมทีมในราคา 25 ล้านปอนด์สำหรับช่วงซัมเมอร์นี้อย่างไรก็ตามครับก็คงต้องรอฟังสถานการณ์จากทีมสิงห์บลูเชลซีก่อนว่าจะซื้อขาดไปร่วมทีมในราคาเดียวกันหรือไม่หรือว่าจะยอมจ่ายค่าปรับจำนวน 5 ล้านปอนด์เพื่อส่งนักเตะกลับมาที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและแน่นอนครับว่าถ้าเป็นอย่างหลังก็ถือว่าเข้าทางทีมเราสุดๆเลยแหละครับ มากันที่บทสัมภาษณ์ของบรูโน่ ฟ r นันเดสก่อนจะลงสนามเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้คืนนี้นะครับซึ่งเจ้าตัวนะได้พูดถึงการดูแลร่างกายให้มีความพร้อมความฟิตอยู่ตลอดแถมก็ยังเป็นนักเตะที่มีแรงดีไม่เคยตกด้วยซึ่งกับเรื่องนี้ครับบรูโน่ได้ให้สัมภาษณ์ว่า ผมไม่รู้นะผมแค่พยายามทำในสิ่งที่ผมต้องทำผมพยายามเตรียมตัวให้ดีที่สุดเท่าที่จะสามารถทำได้ผมก็จะพยายามพักผ่อนให้มากเท่าที่จำเป็นด้วยดังนั้นเมื่อผมมาฝึกซ้อมผมพยายามฝึกซ้อมให้หนักที่สุดเท่าที่จะทำได้เช่นกันเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการแข่งขันและโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงเวลาที่ยากลำบากผมเพียงแต่พยายามทุ่มเทอย่างเต็มที่เพื่อช่วยเหลือทีมซึ่งผมจะทำเต็มที่เหมือนเช่นเดิม หลังจากนั้นครับบรูโน่ก็ได้ยอมรับว่าสิ่งเดียวที่เขาน่ะโฟกัสนั่นก็คือการพาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคว้าแชมป์และจะขอทุ่มเทสุดความสามารถเพื่อช่วยเหลือทีมอย่างเต็มที่ตราบจนที่เขาน่ะยังเล่นให้กับทีมทีมนี้ครับซึ่งกับเรื่องนี้บรูโน่ได้ให้สัมภาษณ์ว่า แน่นอนว่าสิ่งเดียวที่ผมโฟกัสในตอนนี้ก็คือถ้วยรางวัลนั่นคือสิ่งเดียวที่ผมต้องการอยากจะทำเพราะอย่างที่ผมพูดไปแล้วว่าตั้งแต่ผมมาที่สโมสรแห่งนี้ทุกอย่างไม่เคยเปลี่ยนแปลงผมมีความกระตือรือร้นที่จะคว้าถ้วยรางวัลและผมต้องการต่อสู้เพื่อมันจนถึงวินาทีสุดท้ายที่ผมอยู่กับสโมสรนั่นคือเป้าหมายของผมอยู่เสมอและอีกส่วนหนึ่งก็คือการยิงประตูและก็แอสซิสต์เพราะนั่นจะช่วยให้เราชนะเกมต่างๆสิ่งที่ผมให้ความสำคัญเป็นหลักคือการช่วยให้ทีมชนะการแข่งขันต่างๆและก็เข้าใกล้กับการคว้าถ้วยรางวัลมากขึ้นเพราะนั่นคือสิ่งที่ฟุตบอลควรจะเป็นด้วย จากนั้นครับบรูโน่ได้พูดถึงรางวัลนักเตะยอดเยี่ยมประจำเดือนมีนาคมของทางพรีเมียร์ลีกซึ่งนี่ก็เป็นครั้งที่ 5 ของเจ้าตัวแล้วเลยครับโดยกับเรื่องนี้บรูโน่ได้ให้สัมภาษณ์ว่า การได้รับการยอมรับเป็นสิ่งที่ดีเสมอ เป็นเรื่องที่ยอดเยี่ยมมากเมื่อรู้ว่าแฟนๆชื่นชมผม เพราะมันมาจากการโหวตของแฟนๆ แต่มันก็คงจะดีกว่านี้หากช่วยทีมชนะได้มากขึ้นนะ หลังจากนั้นครับบรูโน่ได้พูดถึงเพลงที่บรรดาแฟนบอลแต่งให้กับเขา และก็มักจะร้องกันดังลั่นโอลด์แทรฟฟอร์ดในทุกเกมยามได้เล่นในบ้าน ซึ่งกับเรื่องนี้ครับบรูโน่ได้ให้สัมภาษณ์ว่า ผมภูมิใจมาก มันเป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับผมมากๆ แน่นอนว่าเมื่อคุณมาที่สโมสร คุณไม่ได้คาดหวังว่าจะได้ฟังเสียงเพลง หรือว่าได้ยินเพลงประจำตัวคุณระหว่างเกมหรือว่าในสนาม ซึ่งทุกครั้งที่ผมได้ยินเพลงนั้นก็จะรู้สึกขนลุกทุกครั้งเลย เรามาต่อกันที่บทสัมภาษณ์ของรูเบน อาโมริมกับความคาดหวังต่อทีมที่กำลังจะลงเล่นเกมดาร์บี้แมตช์ผ่าเมืองกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ซึ่งเกมนัดแรกที่เจอกันที่บ้านของทีมเรือใบนะครับอาโมริมเนี่ยสามารถพาแมนยูไนเต็ดบุกไปคว้า 3 แต้มถึงเอติฮัดสเตเดียมด้วยชัย 2-1 อย่างไรก็ตามครับด้วยฟอร์มที่ไม่มีความสม่ำเสมอเลยของทีมเป็นสิ่งที่คาดเดาได้ยากมาก แต่เขาก็คาดหวังว่าทีมจะกลับมาคว้าชัยได้อีกครั้งครับเมื่อต้องกลับมาเล่นที่โอลด์แทรฟฟอร์ดและเป็นเกมใหญ่แบบนี้ด้วย ซึ่งรูเบน อาโมริมนะครับได้ให้สัมภาษณ์ว่า ผมคาดหวังว่าจะชนะนะ เรารู้ว่านี่เป็นเกมที่ใหญ่มาก เราต้องการจะเล่นให้ดีและก็มีความสามารถในการจะแข่งขันกับทีมอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ ส่วนการที่เราจะเอาชนะพวกเขาได้เป็นครั้งที่ 2 หรือไม่นั้น ผมไม่ได้มุ่งเน้นไปที่เรื่องนั้นเลยนะ เมื่อคุณเป็นโค้ชของแมนยูไนเต็ดคุณไม่สามารถมุ่งเน้นไปที่การชนะ 2 ครั้งกับคู่แข่งสักทีมได้ เราต้องการจะพัฒนาและไต่อันดับในตารางคะแนนไปให้ไกลที่สุด รวมถึงเรื่องฟอร์มการเล่นด้วยที่เราต้องการจะทำให้มันดีที่สุดเช่นกัน แน่นอนว่าการที่พวกเขาไม่มีเออร์ลิง เบราท์ ฮาแลนด์มันก็อาจจะมีข้อดี เขายิงประตูได้มากมาย แต่ผมก็มุ่งเน้นไปที่ทีมของเรามากกว่า ซึ่งผมเข้าใจดีว่าเขาเป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยมแค่ไหนในตำแหน่งของเขา แต่ก็อย่างที่บอกไปว่าผมจะขอโฟกัสมาที่ทีมของผมมากกว่า หลังจากนั้นครับนักข่าวก็ได้ขอให้รูเบน อาโมริมพูดถึงตำแหน่งของนุสซามาสราอุย รวมไปถึงความสำคัญของเขาที่มีต่อทีมชุดนี้ครับ หลังจากที่แบ็คขวารายนี้เนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งในนักเตะที่มีความคงเส้นคงวามากที่สุดแล้ว ด้วยกับเรื่องนี้ครับรูเบน อาโมริมได้ชี้แจงว่า ด้วยรูปแบบการเล่นของเขา เขาสามารถเล่นได้หลากหลายตำแหน่ง ผมมองว่าเขาเป็นกองหลังที่มีคุณภาพ เขาสามารถเล่นเกมรับได้ดี เขาสามารถจัดการกับสถานการณ์แบบ1ต่อ1ได้ ทั้งในเกมรับและก็การเล่นเกมรุกของเราด้วย และผมก็มองว่าเขาเป็นนักเตะตัวรับที่เล่นได้แทบจะทุกบทบาทในสนามเลย ทั้งหมดนี้ครับก็เป็นข่าวสารที่น่าสนใจของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ 6 เมษายน หากว่าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ